กำลังยิงปั๊มอยู่เห็นตาจักรไปแบก ไอ้เหล็กนี่มานึกว่าจะแอบเอาเหล็กเขา
นี่ นั่งเปิดปูนอยู่แสบตาเนาะเอาไว้ไม่ไงวะ
พักเดียวเห็นต่อเข้าไปตาจักรจะขโมยเหล็กในไซส์ยังไงวะ มาก้มดู
เขาบอกว่า
<laughs> ท่อไอเสีย
นึกว่าใส่เท่ๆนึกว่าจะเอามาไว้บ้านเว้ยเอามาทำอะไร
แล้วพรุ่งนี้ยิงปั๊มโรงเรียนวัดหน้าวัดกู้อย่าเหลวนะสลัมอ่ะดูให้ดีนะ
หน้าวัดกู้
ที่เดิมมันแหละ
เดี๋ยวจบแล้วนะเดี๋ยวผมเอารถไปเชื่อมแป๊บนึงขี้เกียจทำความสะอาดอีกล้างแล้วล้างอีก
จบแล้วครับ ครับ ผมมาน็อตให้ ของพี่จากมี
นั่นแหละได้ขันตัวนั้นด้วยไอ้แหวนน่ะ
ท่อย่นไอดี
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับอยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ เข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ
นี่เปลี่ยนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พี่
นะ
เพิ่งเปลี่ยนป่ะดูสภาพท่านกองโอเคอยู่
ดูหัวหน้ารัตนาธิเบศรครับ
โจรกรรมเก็บของเก่าใครมาใส่ไม่รู้
อ๋อไปโจรกรรมเข้ามา
มันอยู่แถวนั้นแหละ
พจสมืออาชีพ ย่อยครับ นำโดยช่างใหญ่ครับโอ้ยไม่ใช่ช่างโอ เอาขอ เป็นหัวหน้าหรือเป็นลูกน้องก็
ไม่บอกเขา
คือบ่บอกหัวหน้ามากครับ
บอกเขาว่าอะไรหรอก
ขอแห้งหลายอีฝุ่นที่ออก
ไม่ต้องกลัวมันให้มันออกมาเต็มๆเลย
ไปเป่าไปเป่า
เอาลงไปเอาลงไปเอาลงไปแรงๆ
เป่าแรงๆหน่อย
เออนั่นละปึ๊บ
นั่นแหละ
โอ้ไม่เป่ามากี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ อาการนี้นะ
เอาเคาะไหนๆเคาะแล้วเคาะไม้หมดที่เอาตรงที่มันไม่มีฝุ่น
เอา ตัวนั้นมันจะมี
จัดไปจัดไป
ขนาดไม่ได้เตรียมตัวไม่รู้เลยนี่
ไม่รู้ยังไงอ่ะผมแจ้งไปในไลน์กลุ่มอ่ะ
แจ้งของหวานนี่เองตอนค่ำๆแล้ววิ่งยัง
ก็เมื่อวานนี้ก็ผมรู้ว่าเขาจะมาผมก็แจ้งไปเลย
ได้ยินว่าวันนั้นว่าจะมาเดือนหน้านี่แหละไม่รู้วันไหนตอนนั้น
เดือนนี้ <laughs> เดือนหน้าเอาพอแล้ว
แค่นี้เนี่ยมันทำจิ๊บๆเลยถ้าเป็น
อยากเจอชุดใหญ่ไหมล่ะ ถ้าอยากเจอชุดใหญ่เดี๋ยวเชิญมาให้
ไม่ว่าไอ้นี่วะนี่ฝุ่นนี่แค่นี้เลย
คันนี้เสร็จเรียบร้อยครับวัดเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวต้องหาวันไปศูนย์ครับ
แล้วตกลงให้กระปุกพวงมาลัยได้ทำยัง
คันนี้ยังอยู่ประกันอยู่ในระยะ2 ปีครับ
พี่จักรเดี๋ยวทำหมูผมเสร็จก่อนแล้วพี่ก็มาใส่
รถตะเตี้ยก็รั่วเยอะเหมือนกันนะกระปุกพวงมาลัย
นี่ก็รู้อ่ะดิเติมเรื่อย
เอากระบอกอัดจารบีมา
เอ๊ะช่างโอไอ้ หัวหน้าจักรจะนอนใต้ท้องนะครับ
เข้าไปโยกโยกดูหน่อยนะมาว่าหลวมไหม
เข้าไปคุยดูหน่อยครับ
เข้าไปคุย
เข้าใจครับว่าคุยไหมครับ
รถแกรถหัวคุย
ตาจักรสายบูอยู่แล้วสายมุด
ไม่คุย
ไม่กลัว
คนขับไม่คุยใช่ไหม
เอ้า ก็หลังไปได้ไง
ไม่คุย ไม่คุย
โอ้ปั๊มลมซึมเนี่ย
เลย
มันเครื่อง
จกแจ๊กนิดนิดนิด
ของพี่จักรนี่กินน้ำมันไฮดรอลิกไหม เอาพี่จักร
ฮะ
รถพี่เปลืองน้ำมันไฮดรอลิกไหม
ไม่เปลืองเท่าไหร่ครับ
ไม่เปลืองนะเราก็ไม่ค่อยรั่ว
ไม่รู้ว่ามันซึมซึม
โซล่าล่ะมีสูบเจ็ดว่าโซล่า
โซล่าก็ไม่มี ประหยัดสุด
นึกว่าโซล่ามีสูบเจ็ด
เป็นไงเลื่อนไม้ก็ได้แล้วใช่ไหม
ๆได้แล้ว
ไม้ใช้ได้แล้วนะ
ครับ
แล้วมันเสียมากี่ปีแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เหมือนผู้จัดการคนก่อนนะ <laughs> เร็วมากเลย ทุกอย่าง น่าจะมานานแล้วเนี่ย
เสียก็ไม่ทำสักที
อันนี้เมื่อวานนี้ไม่ได้ปล่อยน้ำเลยมือเขย่าเขย่าเลยพี่
อยู่ <coughs> เคยอัดหรือเปล่าทำไมมันคอนอย่างนั้น ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้หลายปี
ไม่คุย
ตัวนี้สำคัญสุดครับพี่น้องครับตัวนี้คือตัวพยุง20 กว่าตันเลยนะ พยุงโม่เนี่ยครับ ตัวนี้ขาดก็โม่ปูนก็แข็งครับ
โอ้ดูรถทั้งหมด373คัน
ไม่ถึงขนาดนั้น ผมดูแค่60 คัน
เบอร์สอง
อนาคตข้างหน้าประมาณ70
300 กว่าคัน
เบอร์สอง
คนขับก็ช่วยเขาดูด้วยสิ
เอาอะไรอีก
มา งัด
ฮะ
มางัดเดี๋ยวอัด
เดี๋ยวเขามาอัดเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้เอาเป็นพิธีไปก่อนเดี๋ยวผมอัดเอง
ก็อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะมาอัดจะมาใส่น็อตเขาว่ากันลงมาข้างล่างก่อน
เช็คให้มันจบก่อน
ลงมาข้างล่างก่อน
ต้องเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวลืม
แล้วจากแล้วอ๋อแกกลวยไม่กี่อันน่ะในรถสองอันโอเค
สอง
แอร์ซึมบ่เนี่ย ฮะรังผึ้งเนี่ยมันซึมบ่คือมีน้ำมัน
อย่าซื้อมันเพราะว่ามันไม่แห้งไง
เย็นไหมล่ะ
ตัวไหน
เย็นไหมแอร์
เย็น
เย็นแต่ว่ายังไม่รั่วมากเท่าไหร่
มันก็ตั้งแต่ไหนตั้งแต่นี่นะ
อาจจะมีสลักแรงครับ
สลักทางนู้นไม่มีตอกดูเอง
เป็นไร
โอ้ยแต่รักบ่มีครับจังไหนวะ
สลักมันหลวมนะ
โอ้ยจระบีไปไหนเนี่ย จระบีผงเหรอ
จระบีผงจระบีรุ่นใหม่
รถในไซส์เป็นอย่างนี้เหรอ ฮะหัวหน้าจักร
ต้องดูอีกคันนึง
โอ้ยอีกคันหนึ่งเหรอ
ต้องดูอีกคันนึง
รถในไซต์แต่ก็ไม่ได้จอดอยู่ในไซต์ตลอดนะ
มันอยู่ที่คนขับด้วย
มาทางนี้ดิ ลูกหมากพี่เป็นยังไง
ลูกมาก็ใช้ได้อยู่
ก็ใช้ได้
ไม่คุยเท่าไหร่
พี่มาแจกกล้วยซีซัวนะ
ออกคลิปนะนี่ทั่วโลกนะนี่
พอแล้วพี่ไปที่ยกราง
ที่ยกรางมันอัดไม่ได้
เป็นเพราะอะไร
ถ้าไขไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนหัวอัดดิ
ว่าอัดก็ใส่ไม่ได้
โอ้อาศัยไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะเอา
เอาจุ
กลางๆครับ
ฮะ
เอาจุ
เอานี่เหรอ
รู้จักจุไหม เออ
อ่ะหนักมากกว่านะ
มันอัดไม่ได้แล้วพี่เอาขึ้นลงยากไหม
ยากอยู่
ขึ้นลงยาก
เพราะว่ามันเป็นหัวเล็กผมมันขาดคาทีนี้ผมเลยมาคว้ามใส่หัวใหญ่หัวเบอร์10
อ่า
เดี๋ยวกลับมาอยู่นี่ก็เอี่ยมแล้วรถนะ
ว่าแม่นเขาจะไปอยู่ใต้หรือบ่
นี่ไปญี่ปุ่นกันได้ดีแล้ว
อ่ะของพี่จับเรียบร้อยครับพี่ ผมจับเรียบร้อยครับ
อ้าวเสียดไวจัง
มี อันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ ก็เสีย
ไฟเสีย
โอ้ยอาที่หน้าเขาอยู่ไหน
โอ้ยทำยังไงอ่ะ
โอ้ย
รุ่นพิเศษรุ่นพิเศษ
ดูท่อครับ ตีเสียบเลยครับอย่างนี้ใช้จน กันซี่ขาดครับ
ก็ เห็นไหมในแท็กอินน่ะ
เหรอ
ลงไปเป็นปีแล้วน่ะ
นี่ท่อนที่สี่ท่อนที่สี่เลยใช่ไหม
ท่อนสุดท้าย
แล้วท่อนที่สามนี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร นู่นอยู่รัตนทิเบศกองอยอยู่นู่นเหรอ
มากไม่ได้
กองอยอยู่
บอกว่าสุดยอดเลยอ่ะเสีย ขนส่งเห็นขนส่งงงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะมันนั่งอยู่ไอ้โต๊ะกวดปูนมันออกมานี่ไงนี่ไงพุ่งลงมาแสบตาเลยมา
เบิ่งครับพี่น้อง กำลังยิงปั๊มอยู่เห็นตาจากไปแบก ไอ้เหล็กนี่มานึกว่าจะแอบว่าเหล็กเขา
นั่งเปิดปูนอยู่แสบตาด้วยเอาไว้ไม่ได้วะ
พักเดียวเห็นต่อเข้าไปตาจากจะขโมยเหล็กในไซส์ยังไงวะ มาก้มดู
เขาบอกว่า
ท่อไอเสีย
นึกว่าใส่เท่ๆนึกว่าจะเอามาไว้บ้านเว้ยเอามาทำอะไร
แล้วพรุ่งนี้ยิงปั๊มโรงเรียนวัดหน้าวัดกู้อย่าเหลียวนะสลัมอ่ะดูให้ดีนะ
หน้าวัดกู้
ที่เดิมมาเลย
เดี๋ยวจบแล้วนะเดี๋ยวผมเอารถไปเชื่อมแป๊บนึงขี้เกียจทำความสะอาดนี่ล้างแล้วล้างอีก
จบแล้วครับ ผมมาน็อตมาให้แล้วขายได้เลยขายนี้เลย ของพี่จากมีท่
นั่นแหละได้ขันตัวนั้นด้วยไอ้แหวนน่ะ
อย่นไอดี
ทำไมมันติดแน่นจังวะเนี่ย
ท่อย่นไอดีรั่วมีปั๊มลมรั่วนะ
โอ้แท่นรองหัวเก๋งอ่ะลูกยางหลุด เอาใส่
มีท่อไอเสีย
กระจกไอ้ข้างประตูอะ โมไว้อยู่
ต้นสี่โมไว้คืออะไร
ก็ไปดูเอา
โมไว้
โม
ยังไงวะ
ไอ้ประตู
<laughs> กระจกแตกปิดแรงบ่
กระจกประตูเหรอ อ๋อ
<laughs> โอ้ย5230เนี่ยแบบนี้กัน
ประตู
ขั้นเก่าไป
นี่เนี่ยเอา น้ำยามันแตกเนี่ยไปตัดไป กำลังดิถอยรถไปแตกตัวรถ ว่ะ
แต่ของรถที่จับนี่ มีตะแกรงถังน้ำมันใช่ไหมพี่
มี
270แรงนะพี่น้อง
เติมยากที่ไป
เอาตาเตี้ยเตรียมเลยแก เดี๋ยวไปรถแก กระจกหน้าก็แตกด้วยว่ะ
เมื่อกี้พี่จักรบอกว่าลมเป็นยังไง ระบบลมของพี่เป็นยังไงปกติไหม ลมเบรก
ปกติอยู่แต่ว่ามันจะไอ้รั่ววาล์วอยู่เดี๋ยวผมจะถอดล้างอยู่
ถอดล้างเองเหรอ ถอดท่าไว้
อ๋อต้องให้ขับแต่รถเก่า ทำเป็นหมด
ดูสภาพเครื่องแล้ว ตาย
มันทำไมมันสั้นจังวะ
รถยาวอยู่ในออฟฟิศนี้
อยู่นี่กันนี่
เบอร์17อ่ะ
มันหาย
เอ้าของพี่จัดใส่น็อตแล้วก็พี่จะไปทำอะไรไปทำ
เนี่ย น็อตอ่ะ ผมเตรียมไว้อยู่
คันนี้จบครับ
เอารวมคนยกหัวลุงเตี้ย มาช่วยกันยกหัวรถตาเตี้ยหน่อย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่7303นี่แหละครับขอบคุณและสวัสดีครับ